สวัสดีค่ะน้ามามีนะคะ จากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มามีพีเดีย ดอท คอม นะคะ วันนี้ที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็คือผ้าอ้อมเด็ก Baby Love นะคะไซส์ New Born ถามว่าเอามาทำไม วันนี้ชัดเจนมาก อัดคลิปวิดีโอด้วย นั่นคือเดี๋ยวเราจะมารีวิวผ้าอ้อม Baby Love ให้ดูนะคะ โดยไซส์ที่นำมาวันนี้คือเป็นไซส์ New Born นะคะ ของน้องแรกเกิดหรือน้อง baby นั่นแหละ พร้อม สาม คุณสมบัติพิเศษ ซึ่งวันนี้อยากจะมาแนะนำจริงๆ เพราะว่านามามีเนี่ยได้ลอง ลองดูก่อนแล้ว ลองแกะดูก่อนแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะเอามารีวิวให้ดู ลักษณะห่อจะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ตอนซื้อมาไม่ได้ขายแบบนี้นะคะ นี่ทีมงานใจดีแกะให้ เพราะกลัวว่านามามีฉีกแล้วมันจะกระจายนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเอาไว้ข้างๆก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวผ้าอ้อมกันนะคะ ปั๊บ มาแล้ว อยากจะใส่ ซี จี ให้มันแบบว่าล่องลอยมาในอากาศแล้วแวบมาตรงหน้าทำไม่ได้นะคะ นี่ค่ะผ้าอ้อมไซส์ New Born นะคะ หรือไซส์น้องแรกเกิด ลายน่ารักมาก นะคะ ลายเป็นลายเป็ดน้อย นะคะ เป็ดว่ายกันเต็มผ้าอ้อมกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ เอ่อ สำหรับลายการ์ตูนเนี่ยนะมามีบอกก่อนว่าไม่ได้มีแค่ในไซส์ New Born นะคะ ในไซส์ S เนี่ยก็จะมีลายน้องกระต่าย ส่วนในไซส์ M เนี่ยก็จะเป็นลายหมีน้อยนะคะ สำหรับ น้องที่มีน้ำหนักตัวมากขึ้นจะต้องใช้ไซส์ S กับไซส์ M นะคะ ทีนี้อย่างที่บอกว่าเราจะมารีวิวคุณสมบัติพิเศษ สาม ประการของผ้าอ้อม Baby Love Size New Born นะคะ อย่างแรกที่คุณพ่อคุณแม่มักจะ concern เป็นพิเศษคือเรื่องของความนุ่ม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ ดูกันนิดนึง ไม่นิดแหละ เดี๋ยวดูเยอะเลย เปิดให้ดูทั้งหมดเลย นี่นะคะ ขาวสะอาดกันทีเดียวผ้าข้างใน นะคะ แผ่นซึมซับข้างในขาวสะอาดมากนะคะ เป็นแบบนี้ ส่วนเรื่องของความนุ่มเท่าที่สัมผัสตอนนี้ก็คือนุ่มมากทีเดียวนะคะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะคะ อยากสัมผัสความนุ่มแบบนี้ด้วยตัวเองนะ มามีแนะนำนะคะ ให้ไปที่ ห้างสรรพสินค้านะคะ แล้วก็ไปลองสัมผัสกันดูได้ เนื่องจากว่าจะมีตัวอย่างนะคะ แขวนไว้ให้ทดลองกันนะคะ ให้ดูกันอีกรอบหนึ่งจะเป็นแบบนี้นะคะ นุ่มมากนะคะ คุณสมบัติที่พิเศษที่หนึ่งผ่านไปแล้ว มาดูคุณสมบัติพิเศษอย่างที่สอง ก็คือในส่วนของแถบกาว เทปกาว หรือคุณพ่อคุณแม่บางคนจะเรียกว่าตีนตุ๊กแกด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วแต่จะเรียกแล้วแต่บ้านเลย ทีนี้สิ่งที่กังวลก็คือ คุณพ่อคุณแม่หลายคนกังวลว่าจะแข็งไป แล้วก็จะติดไม่แน่น ความพิเศษของ Baby Love ตัวนี้นะคะ ก็คือ บางและนุ่มมากนะคะ ตัวเทปกาวบางและนุ่มมาก อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวบิดให้ดูนิดนึงนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าใครได้ใช้นิ้วสัมผัสจะรู้ว่าจะมีปุ่มเล็กๆๆๆอยู่ข้างในนะคะ ยิบมากเลยตรงนี้ ปุ่มเล็กๆตรงนี้ค่ะ ไม่เจ็บนะคะ แล้วก็ไม่แข็ง ทีนี้ มาดูที่การติดกันแถบด้านหน้า อ่ะ ดูก่อน แถบด้านหน้า มีตัวเลขด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น เอาไว้แปะ ตามขนาดพุงน้อง ตามขนาดตัวน้องนั่นแหละ นะคะ ติด มาดูความแน่นกันนะคะ ว่าติดแน่นแค่ไหน แน่นมาก นี่ดึงแล้วนะคะ ดึงด้วยแรงผู้หญิงของน้ามามีเองนะคะ แน่นมาก ทีนี้สามารถปรับระดับได้หลายระดับอย่างที่บอกคือเอาวันนี้ลูกกินนมแม่ท้องป่องหน่อยอะขยายออกหน่อยอะวันนี้อึออกไปแล้วอะขยาย ไอ้ที่ขยายเราก็ติดกลับเข้ามา ทำได้หลายรอบเลยนะคะ แล้วสังเกตไหมว่าพอดึงเข้าดึงออกหลายรอบเนี่ย แกะเข้าแกะออกหลายรอบเนี่ย แถบติดที่ตัวรองรับเนี่ยค่ะ ไม่เป็นขุยด้วย อันนี้ดีมากเลย work นะคะตะกี้หลายรอบแล้ว เดี๋ยวดึงให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งว่า แน่นไหมยังแน่นอยู่ไหม ก็ยังแน่นอยู่ด้วยแรงผู้หญิงของน้ามามีในการดึงนะคะ ก็ยังแน่นอยู่นะคะ เอาล่ะ นี่คือคุณสมบัติที่สองนะคะที่บอก ส่วนคุณสมบัติที่สามบอกเลยอันนี้ปลื้มปริ่มใจมาก ชอบมากเป็นพิเศษนะคะ ก็คือในส่วนของ ด้านหน้า เห็นไหมคะ ด้านหน้าขอบเว้า ขอบด้านหน้าเว้า เว้าเนื่องจากว่าเออน้องแรกเกิดอะค่ะ สะดือยังไม่แห้ง สายสะดือยังอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าผ้าอ้อมปิดทับสะดือน้องไปเนี่ยจะทำให้เกิดความอับชื้นได้ง่ายนะคะ สะดือแห้งยาก เพราะฉะนั้นตัวนี้ได้รับการดีไซน์ออกมาใหม่ ออกแบบออกมาใหม่ ก็คือให้มีส่วนเว้าสะดือด้านหน้า เพราะฉะนั้นเมื่อน้องใส่นะคะ สะดือก็จะหายใจง่าย พูดง่ายๆคือสะดือหายใจได้นั่นเอง ทำให้สะดือแห้ง แล้วก็สะดือหยุดได้ง่ายนะคะ ส่วนเว้าก็จะมีทั้งสองข้างเลย คือมันเป็นเรื่องของดีไซน์นะคะ อยากให้ดูกัน โอเค นี่คือ สาม คุณสมบัติพิเศษนะคะ ของผ้าอ้อม Baby Love Size New Born นะคะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะคะ ที่สนใจ ผ้าอ้อมชิ้นนี้ที่ได้รับการพัฒนาใหม่นะมามีแนะนำนะคะ ให้ไปหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ ในแผนกเด็ก แล้วก็ในส่วนที่เป็นเชลฟ์ขายผ้าอ้อมเด็ก แล้วถ้าใครชอบตรงไหน ปลื้มปริ่มตรงไหนเหมือนน้ามามีนะคะ มารีวิวบอกกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ